ออฟฟิศ 101 PRODx Podcast สนับสนุนโดย PRODx Creative Academy สถาบันเรียนศิลปะออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
สวัสดีครับผมเนสสิริชัยสุทธิกรนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Office 101 PODx Podcast นะครับ กับหัวข้อในวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Future Mindset นะครับ ก็คือคุณคือนกแบบไหนครับผมใช่ครับ คุณคือนกแบบไหนหลายคนคงเคยฟังที่ผมพูดไปใน EP ที่แล้วๆนะครับ ประเภทเกี่ยวกับว่าเทคนิคการจัดการเวลาต่างๆ หรือช่วงเวลาไหนที่เราควรมีสมาธิกับการทำงานมากที่สุด ช่วงเวลานั้นที่มีสมาธิแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปใช่ไหมครับบางคนอาจจะ active ในช่วงเช้าคือสมองโปร่งมากกินกาแฟทำงานแบบโอ้ชิลมาก แต่บางคนกลับเป็นว่าช่วงเวลาเนี้ยของเขาไปอยู่ตอนคืน ก็คือตอนเช้าจะหัวสมองจะไม่ค่อยแล่นเท่าไหร่ แต่ว่าในช่วงแบบ3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี้ยโอ้โหแบบแล่นมาก สามารถทำงานได้อย่าง flow แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าตอนเช้านะครับ นั่นก็เพราะว่าคนเรามีรูปแบบที่ผมใช้คำว่านกแล้วกัน คนเราเป็นนกแต่ละประเภทที่ไม่เหมือนกัน วันนี้เราก็จะมาคุยถึงเรื่องนี้กันนะครับ จากหนังสือที่ชื่อว่า When ซึ่งเขียนโดย Daniel Pink นะครับ ได้แบ่งคนออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆนะครับ ได้แก่นกลาก คนกลุ่มนี้จะนอนเร็วและตื่นเช้ามากๆ จากการวิจัยพบว่ามีประมาณ 14% ที่เป็นคนในกลุ่มนี้นะครับ นกตัวที่ 2 คือนกฮูกครับ คนกลุ่มนี้นอนดึกและตื่นสายสุดๆ กลุ่มนี้มีประมาณ 21% นะครับ นกประเภทที่ 3 หรือเรียกว่า Third Bird ก็คือชื่อนกว่านกประเภทที่ 3 เลยนะครับ Third Bird อันนี้คือกึ่งกลางระหว่างประเภทที่ 1 และ 2 กลุ่มนี้ใหญ่สุดมีประมาณ 65% นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเอาอะไรมาวัดว่าตื่นเช้ากี่โมง นอนกี่โมง แล้วจะอยู่ในประเภทไหนนะครับ อันนี้ก็จะมีวิธีการคำนวณคร่าวๆครับประมาณนี้1คือเราเข้านอนกี่โมง 2 คือเราตื่นนอนกี่โมง 3 คือหาจุดกึ่งกลางระหว่างข้อที่ 1 และข้อที่2นะครับ ถ้าจุดกึ่งกลางอยู่ระหว่างเที่ยงคืนถึงตี 3เราเป็นนกลาครับ ถ้าอยู่ประมาณตี 3ไปจนถึงประมาณตี 5เราเป็นนกประเภทที่3ครับ แต่ถ้าหลังจากตี 5:30ไปจนถึงเที่ยงวันเราคือนกฮูกครับ สมมติว่าเราเข้านอนประมาณ4 ทุ่มและตื่นตี 5ดังนั้นจุดกึ่งกลางของเราก็จะอยู่ประมาณที่ตี 1:30ถูกไหมนั่นก็คือนกลากลองอันนี้ลองคำนวณจากตัวเองดูก่อนว่ากึ่งกลางของเราอยู่ประมาณไหน แล้วผมขอทวนอีกรอบนะ ระหว่างเที่ยงคืนถึงตี 3คือนกลากนะเที่ยงคืนถึงตี 3นะถ้าจุดกึ่งกลางอยู่ที่ตี 3จนถึงตี 5:30ก็คือนกประเภทที่ 3 และตี 5จนถึงเที่ยงวันก็คือนกฮูกนะครับ โอเค รู้แล้วยังไงต่อเดี๋ยวเรามาฟังกันนะสำหรับคนที่ต้องใช้ทักษะและการวิเคราะห์ต่างๆ ถ้าคุณเป็นนกลากให้ทำงานนี้ตอนเช้ามากๆ เพราะว่าตอนเช้าจะเป็นช่วงที่นกลาก active ตัวเองมาก สมองแล่นค่อนข้างเยอะ และวิเคราะห์ได้เฉียบคมมากที่สุด แต่ถ้าคุณเป็นนกประเภทที่ 3 ให้ทำช่วงเช้าหรืออาจจะสายๆหน่อยก็ late ๆหน่อย เอาให้แบบว่าตื่นมาแล้ว delay นิดนึง อาบน้ำกินกาแฟเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะทำงานก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็จะช่วงสายๆก่อนเที่ยงครับประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นนกฮูกให้ทำตอนบ่ายหรือตอนเย็น หรือว่าช่วงค่ำๆอะไรประมาณนี้ครับน่าจะดีกว่าไม่ใช่แม้แต่งานที่ต้องใช้ทักษะและในการไม่ใช่แค่งานที่ต้องใช้ทักษะในการวิเคราะห์ต่างๆนะครับรวมถึงงานที่ต้องใช้การตัดสินใจด้วยนะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันหลายคนอาจจะไม่สามารถกำหนดเวลาเองได้บางทีหัวหน้าสั่งมาเนี่ยสั่งมาตอนเช้าทั้งที่เรารู้สึกว่าเราเป็นนกฮูกหรือว่าทำงานนี้ตอนเย็นน่าจะดีกว่าแบบนี้จะแก้ปัญหายังไงข้อหนึ่งคือให้เรารู้ตัวเองก่อนครับสมมติว่าเราเป็นนกฮูกใช่ไหมแต่พรุ่งนี้เช้าเราต้องประชุมวิเคราะห์ข้อมูลเป็นนกฮูกนะแต่พรุ่งนี้ต้องประชุมวิเคราะห์ข้อมูลนะนั่นคือรู้เลยว่านั่นไม่ใช่เวลาที่ดีแน่นอนสำหรับเรานะครับวิธีแก้คือเตรียมตัวไว้ตั้งแต่เย็นวันนี้เลยฮะเช่นการเตรียมข้อมูลต่างๆก่อนเข้าประชุมในวันพรุ่งนี้ครับสร้างอารมณ์ดีๆก่อนเข้าประชุมหรือว่าทักทายเพื่อนร่วมงานต่างๆมันจะทำให้เราดูเป็นคนพิเศษแล้วก็ตั้งใจได้นะก็คือช่วงเช้าเราจะแบบ delay มากหัวสมองจะตื้อรับข้อมูลได้ค่อนข้างน้อยและปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นก็อาจจะลดลงด้วยนะครับก็คือให้เราเตรียมข้อมูลตั้งแต่ตอนเย็นก่อนเพื่อ present ในวันพรุ่งนี้แล้วหน้าที่ของเราในวันพรุ่งนี้ก็คือเราแค่ทักทายคนให้เหมือนรู้สึกว่าเรากระปรี้กระเปร่าแล้วก็ข้อมูลเราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมากเท่าไหร่เพราะว่าเราเตรียมตัวมาแล้วเราไม่ต้องกังวลกับมันแล้วนะครับวิธีแก้ที่2ก็คือทำงานให้ถูกเวลาครับสมมติว่าถ้าเราเป็นนกลากเนี่ยอย่าไปเสียเวลากับการตอบอีเมลในช่วงเช้าพยายามใช้เวลากับการทำงานที่ต้องใช้การวิเคราะห์มากที่สุดหรือว่างานที่ต้องใช้สมาธิและสำคัญที่สุดในช่วงเช้านะครับเพราะว่านกลากเนี่ยช่วงเช้าคือเวลาทองของเขานะครับและเนื่องจากคนส่วนใหญ่เป็นนกประเภทที่3นะครับจากการวิจัยยังพบว่าคนส่วนใหญ่จะอารมณ์ดีในตอนเช้าและจะดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงประมาณเที่ยงนะครับแต่พอเช้าช่วงบ่ายอารมณ์ดีจะลดลงไปจนถึงจุดต่ำสุดประมาณบ่าย 3หลังจากนั้นก็จะกลับมาเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้งนะครับคือเวลาจะไปขออะไรใครหรือจะไปคุยกับหัวหน้าอะไรต่างๆลองดูจังหวะดีๆนะครับว่าเขาเป็นนกอะไรอันนี้เราสามารถอ่านคนได้เลยนะถ้าเกิดว่าเราสังเกตว่าพอเรามาออฟฟิศเนี่ยช่วงเช้าๆจะมีความแบบ active ตัวเองมากเหมือนเพิ่งตื่นอาบน้ำแล้วกินกาแฟแล้วต่างๆพอไปช่วงเที่ยงกินข้าว หลังบ่ายก็จะรู้สึกว่ามันจะ down ๆนิดนึงอันนี้ไม่รู้ว่าทุกคนรู้สึกป่ะแต่ตอนที่ผมฝึกงานอยู่ผมรู้สึกแล้วพอช่วงใกล้ๆเลิกงานอ่ะโอ้จะแบบจะ happy มากอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นนกลากกราฟนี้ก็จะเลื่อนเร็วขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นนกฮูกกราฟนี้ก็จะช้าลงนะครับลอง weight น้ำหนักดูนะครับผมไม่มีเวลาที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนเราต้องปรับตัวตามประเภทที่เราเป็นนะครับหาเวลาที่ดีที่สุดของตัวเองให้เจอแล้วทำงานตามช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับขอบคุณที่ติดตาม Office 101 PODx Podcast ครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ